สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยนะคะ วันนี้น้องฟ้ามากับสูตรฮานอย วี ไอ พี นะคะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ มาดูกันเลยนะคะ น้องฟ้าใช้หลักร้อยนะคะ บวกหลักสิบนะคะ แล้วก็เอาหลักพันนะคะ บวกหลักหน่วยแบบนี้นะคะ สูตรก็คือใกล้บวกใกล้ ไกลบวกไกลนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นำมาลบกันนะคะ ทุกรอบนะคะ แล้วก็สูตรนี้มีหนึ่งเงื่อนไขก็คือถ้าบวกกันได้สิบจะใช้เลขหนึ่งนะคะ เฉพาะบวกกันได้สิบเท่านั้น เราจะใช้เลขหนึ่งค่ะ หกบวกหกเป็นสิบสอง คือใช้หลักหน่วยเลยก็คือสอง ตรงนี้เป็นลบนะคะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งค่ะ ลบกันก็จะได้หนึ่ง เด่นตัวแรกคือหนึ่ง เด่นตัวที่สองก็คือสองนะคะ เด่นตัวที่สองตรงนี้ก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ แบบนี้นะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ ก็สองนะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ วันนี้ก็บนล่างค่ะ แบบนี้ ไปต่อกันเลยค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ลบกัน ศูนย์บวกสองได้สองนะคะ ก็ลบกันได้หกนะคะ เด่นหกแล้วก็เจ็ดงวดนี้นะคะ หกบนเจ็ดล่างนะคะ ก็บนล่างอีกแล้วค่ะ เจ็ดบวกแปดนะคะ เป็นห้านะคะ สิบห้าก็ใช้แค่เลขห้า หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดค่ะ ลบกันได้สองกับสาม เด่นสอง สามนะคะ ก็เห็นสองเข้าเลขบนนะคะ สามบวกสองเป็นห้าค่ะ ลบกัน สี่บวกแปดเป็นสิบสอง ใช้สองค่ะ ก็ลบกันเหลือสาม เด่นสาม สี่ งวดนี้นะคะ สามเข้าบนค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะคะ ถ้าได้สิบก็จะใช้เลขหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งและสองค่ะ งวดนี้นะคะ หนึ่งบนสองล่างนะคะ งวดนี้บนล่างค่ะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะ ห้าบวกหนึ่งก็คือหกค่ะ ลบกันเหลือศูนย์นะคะ เด่นศูนย์และหนึ่ง งวดนี้นะคะ ศูนย์เข้าล่างค่ะ สี่บวกหกก็คือสิบใช้เลขหนึ่ง แปดบวกหกเป็นสี่นะคะ ลบกันเหลือสาม ใช้สาม สี่ งวดนี้จะเป็นงวดแรกที่หลุดนะคะ ไปดูกันต่อค่ะว่าสูตรใช้ต่อได้ไหมนะคะ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะคะ ลบกันได้สอง ก็เด่นสองและสาม งวดนี้สามเข้าเลขล่างนะคะ แปดบวกสี่เป็นสิบสองค่ะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม ลบกันเหลือหนึ่ง เด่นหนึ่งและสอง หนึ่งเข้าเลขบน เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดค่ะ แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะ ลบกันเหลือสี่ เด่นสี่และห้า งวดนี้นะคะก็จะเป็นงวดที่สองที่หลุดนะคะ แล้วก็ไปดูกันต่อว่าสูตรยังโอเคไหมนะคะ เจ็ดบวกสองเป็นสิบเอ็ดค่ะ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะคะ ลบกันก็เหลือหนึ่งและสองอ่ะหนึ่งเข้าเลขบนค่ะ สูตรก็ยังกลับมาต่อได้นะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดค่ะ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ลบกันเหลือหก ใช้หกเจ็ดเนาะ ก็เจ็ดเข้าเลขบนนะคะ สูตรไปต่อได้ค่ะ สามบวกเจ็ดเป็นสิบใช้หนึ่ง แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดก็หนึ่งนะคะ ลบกันเหลือศูนย์นะคะ ใช้ศูนย์และหนึ่ง ก็หนึ่งเข้าเลขบนนะคะ สี่บวกสองเป็นหกนะคะ ลบกันหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดก็ลบกันเหลือหนึ่ง เด่นหนึ่งสอง งวดนี้นะคะ สองบนหนึ่งล่างอ่ะ งวดนี้บนล่างนะคะ มาเด้งแล้วนะคะ แปดบวกสองเป็นสิบใช้หนึ่งนะคะ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ลบกันเหลือศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งแล้วเข้าเลขล่างค่ะ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ ใช้เลขหนึ่งนะคะ ลบกันหนึ่ง ก็เด่นหนึ่งสอง งวดนี้สองบนสองล่างนะคะ งวดนี้บนล่างค่ะ หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะคะ ลบกันเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดค่ะ เหลือห้าและหกนะคะ ก็หกบนหกล่างนะคะ งวดนี้เด้งบนล่าง ห้าบวกสี่เป็นเก้าค่ะ หกบวกสี่เป็นสิบใช้หนึ่ง ได้แปดและเก้า เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่สี่นะคะ สี่เดือนเจ็ดนะคะ จะเด่นแปดและเก้านะคะ สูตรนี้นะคะ หากพี่ๆชอบสูตรนี้นะคะ น้องฟ้าก็แนะนำนะคะ เพราะสูตรกำลังไหลดีนะคะ หรือใครสนใจเข้ากลุ่มของน้องฟ้าก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ